อย่าแย่งกันนะ แม่ มันเป็นอย่างเงี้ย
ปากมันเหรอ แกแล้วไหนขนมปลาชิมสิคะดีไซน์
แล้วดีไซน์อ่ะ
มันละลายในปากแน่นอนหนูว่า
ชิมสิ เขารีวิวบอกว่าอร่อยหนูก็ต้องชิม เป็นไง ฮะเป็นไงคะอร่อยไหมคะ ไม่อร่อย <laughs> งั้นก็โดนเขาหลอกดิโดน
แต่ละคนไม่อร่อย
TikTok หลอกอะดิ TikTok โดนคนใน
ไหน
TikTok หลอก
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะวันนี้นะคะแม่กุ้งจะพาทุกคนมาตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่เป็น อี พี ที่เจ็ดนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะเราก็มาเที่ยวกันนะคะทุกคนนี่ปั่นจักรยานกันอยู่นะโอ้โห สนุกมากนะทุกคนเราเจอแม่เกดกับพี่เกลลี่แล้วนะคะทุกคน มาแล้ว ดีไซน์จอดกันค่ะ รถรถไม่ค่อยจะสมประกอบสวัสดีค่ะพี่ใหม่พี่โยกนี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอพี่เกลลี่แล้วนะคะไปเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่นะคะทุกคนว่าวันนี้เขามาเที่ยวนะเขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคนไป อ่าไหนลองสิคะได้ไหมคะนี่นะคะทุกคนดีไซน์กับพี่เกลลี่จะขอแลกจักรยานกัน <laughs> พ่อแบงค์แกล้งลูก ไม่ถนัดอีกคนนึงแล้ว อ่ะพี่ก็ไม่ถนัดลูก จำเป็นแล้วล่ะดีไซน์ต้องปั่นแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีไงเมื่อกี้ตอนที่เรามาถึงจักรยานเด็กมันเหลือคันเดียวลูก นี่นะคะโอ้โหปั่นจักรยานคู่กันไปแล้วนะตอนนี้เราจะไปโซนนู้นกันนะคะไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่อุ้ยเมื่อกี้มีสนามเด็กเล่นด้วย อากาศดีมากเลยอ่ะเย็นสบาย เขาบอกว่าเลี้ยวขวาไปนาข้าวไปสวนสัตว์ ไปไม้ประจำจังหวัดไปเลี้ยวไป อุ้ยนี่นี่นี่ กระบือกระบือหรือควายนั่นเองโอ้ยโอ้ยดีไซน์เกือบล้มมัวแต่ดูเปล่า เอ้ยอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวตัดหน้ากัน อุ้ยมีม้าแคะดูม้าแคะไหมให้ย่าม้าแคะไหมลูก นี่ไงผักตรงนี้ก็มีเนี่ย
อะไรนะ
เขาบอกว่ากรุณาไม่เข้าใกล้อุดมากเกินไป อ่ะ
โอ้โหแม่กุ้งไม่ต้องให้เลยก็ได้มึงดู
<laughs> ลองดูลองดู
อูด
เรียกเรียกอูดอูดร้องยังไงเนี่ยมันจะมาหาเราไหมเนี่ย
ดู
อูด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 
อูด อูด
อูด
อูดมันลืมตาอยู่เมื่อกี้
อูดเฮ้ยมันหลับมันหลับ
อูด
มันหลับ
อูด
มีอูด
อูด
อูดสามตัวนะทุกคนไปไปให้ม้าไปให้ม้าแคะตรงนู้นดีกว่าค่ะอูดหลับค่ะทุกคนม้าแคระนี่ไง
กินไหม
ตัวพอๆกับดีไซน์เกลลี่เลย
กินไหม
นี่ไงมันกินตรงแม่ตัวนู้นไม่มา อ่ะป้อนตัวนี้ไหมลูก
อุ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วนั่นไง
มันไม่ไปทางนู้นมันมาทางนี้
มันกินช้ามากเลยเนาะแม่กุ้งว่าอาหารการกินมันอุดมสมบูรณ์ไงมันไม่ค่อยหิวไปเรากองไว้มันตรงนั้นแหละใช่มันน่าจะเบื่อไปเราไปดูที่อื่นดีกว่า
มันเบื่อเนาะ มันเบื่อ
ไปเอาผักไปด้วยนะคะผักที่เราซื้อมาดูซิมีตัวอะไรบ้างเอ่ยตัวแรกอะไรคะตัวแรก
กวาง
กวาง
กวางซานตาคลอสหลุดออกมา
<laughs> มันไม่ใช่กวางเรนเดียร์นะอันเนี้ย
อันนี้เอาวางไว้ก็ได้
ไว้ให้ข้างบนสิลูกลูกขึ้นข้างบนเลยค่ะ นี่โอ้ ตัวนู้นมาแล้วตัวนู้นมาแล้วให้ตัวนู้นด้วย สองตัวเดินมาแล้ว
อุ้ยตัวนี้เป็นไรอะ
ฮะ เป็นเหมือนกันเลยขนมันร่วงเนาะหย่อมหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อม
อย่าแย่งกันนะ แม่ มันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ปากมันเหรอ นู่นนู่นตัวนู้นมีแล้วเดินมาหาพ่อแล้วมีข่าวว่าอุ้ย
อุ้ย เนี่ย
เฮ้ยนู่นไปให้ข้างในนู่นบ้างอุ้ยข้างในนู่นตัวอะไร
โอ้ไม่เอามันกัดมือ
<laughs> มีข้างในนี้มีนะคะทุกคนเป็นนกกระจอกเทศนะนี่ไง ปั๊ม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 
แม่
อย่างนี้สิ
ว้ายแม่มึงตกใจ แม่แม่จะให้ตัวนี้ไงแล้วอีกตัวนึงมันโผล่มาพี่เคยเห็นไหมใช่ไหมดูขอดูหน้าใกล้
พี่ใส่ให้ตรงนี้ก็ได้
เออเออไม่ต้องเข้าใกล้กล้องตัวนู้นตัวนู้นอ้างงับอ้างงับอยู่นู่นนะอ้างงับอ้างงับ หืมดูใกล้ ว้า สองสาวป้อนกวางอยู่นะติดใจกวางเพราะว่า ไม่กล้าป้อนนกกระจอกเทศ พ่อป่องวางตัวนี้หูอย่างเร็ว
อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้นี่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 เร็วเฮ้ยตัวนั้นมาแย่งอีกแล้วเออ
เนี่ยเนี่ย โอ้โห อันนี้ไม่ทัน
เออ มันงับคอมันจะงับกล้องแม่กุ้ง มันจะงับกล้อง ดีไซน์ดูดิ แล้วตามันเวลาไอ้นี่นะ
นี่ใส่ดีไซน์มาให้ตัวใหญ่บ้าง
งับ
หลับหลับตามีมันจะมีอันนี้ไง
งับ งับ โดนไปแล้วหนึ่งทีกลับดีกว่าไป เอานู่นน้องธันวามาพอดีเลยพี่ใหม่พี่ใหม่พาธันวาให้หน่อยค่ะ ดึงดึง
เฮ้ยฉันมาจะปล่อยทำไมเรา ถือถือถือ
นะมันงับเร็วนะระวังนะ
ถือนี่ อย่าแป๊บนึงเธอถือ
ดูคอนะครับน่ะมันสู้กันอ่ะ
อย่างยาว
เฮ้ย ธรรมชาติธรรมชาติ
มาให้กระต่ายบ้างไหนอะผักอยู่ไหนอะลูก อ๋อนี่ไงดีไซน์ให้ไหมคะ
นั่นแหละไอ้ตัวนี้น่ารัก
โอ้ยมาแล้วพี่เกลมันวิ่งมาอย่างไวเลยปูดปูดตัวนี้น่ารักเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหวไหม อ่ะ
กินแล้ว
ขอจับหน่อย
<laughs> ไม่จับไม่จับค่ะ
เออเออลงไปดู
นี่ นู่นมีตรงนู้นอีกเยอะแยะเลยนู่นนู่นสงสัยไม่หิวอ่ะนู่นอ่ะ
คนละครึ่งนะ
อะไรคนละครึ่งคนละครึ่งกับใคร
โครง โครงการคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่งคนละครึ่งกับใครอ่ะ
ว้ายบัญชี
อ่ะนั่งดีๆนะ พ่อจะแกว่งแล้วนะ โอ้โหนี่นะทุกคนตอนนี้ดีไซน์กับเกลลี่ก็พากันมาเล่นของเล่นไวกิ้งนะคะเรือไวกิ้งแบบนี้นะทุกคน ดีไซน์สูงเหรอว้า
มันเสียวท้องอ่ะ
ว <laughs> นี่นะถ้าใครอยากมาเล่นเครื่องเล่นสนุกสนุกแบบนี้อยากมาปั่นจักรยานป้อนอาหารสัตว์เหมือนดีไซน์กับเกลลี่นะทุกคนก็มาได้ที่สวนทวีชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ <laughs> มันเป็นยังไง <laughs> สูงเหรอเสียวท้องเหรอไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปซอมบี้กันนะละครซอมบี้นะทุกคนใครชอบละครซอมบี้นะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ปั่นจักรยานมาที่เขาวงกตแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปซอมบี้กันนะคะฝากติดตามด้วยนะ อ่าจอดก่อน นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายละครซอมบี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาหาน้ำหาขนมกินกันนะคะทุกคนเหนื่อยมากร้อนมากนะคะทุกคน ใครอยากดูละครซอมบี้นะฝากติดตามได้เลยนะคะทุกคนปลาน้ำอะไรคะ เกลลี่น้ำอะไรเอ่ยไปดูก่อนมีน้ำอะไรบ้างไหนดูดิ น้ำอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ไหมน้อง
อันนู้นเป็นไส้กรอกกับลูกชิ้นเอาเปล่า มีเกี๊ยวด้วย
ขนมปัง
ขนม ขนมปลาเคยกินไหม
ไม่
ขนมโบราณนะเนี่ย
หนูเห็นเขารีวิวกันเขาบอกว่าอร่อยมาก
ลองสิเอาลองไปชิมสิอันหนึ่งแบ่งกันกิน มีเกี๊ยวทอดดีไซน์มีเกี๊ยวห่อไส้กรอกค่ะ เอาอะไรอีกคะ
ขนมปลา
มีน้ำอะไรบ้างไหนดูดิ น้ำอยู่ฝั่งนี้ค่ะ มีน้ำเปล่ากับน้ำเฉาก๊วย น้ำเก๊กฮวยนี่ไงมีขนมด้วย อันนี้อะไรอ่ะ ฮะลูกอันนี้อะไรอ่ะ เม็ดโอมกลิ่นโคล่า หวานใส่ไหมหวาน
เราจะมาดูกันนะคะว่าที่เขาบอกว่าหอมอร่อยนะมันจะอร่อยจริงไหมเพราะว่าเราเกิดไม่ทันนะคะ
นี่ อ่ะเดี๋ยวชิมเลยนะ ใช่ขนมยุคแม่กุ้งเลยนะเนี่ยยุคเก้าศูนย์ เขาบอกว่าอร่อยเหรอคะในรีวิวอะค่ะ
ใช่ใน TikTok ใช่ใน
ใน TikTok เหรอคะ
TikTok
โอเคเดี๋ยวไปชิมกัน แกะแล้วไหนขนมปลาชิมสิคะดีไซน์
แล้วดีไซน์อ่ะ
มันละลายในปากแน่นอนหนูว่า
ชิมสิ เขารีวิวบอกว่าอร่อยหนูก็ต้องชิม เป็นไง ดีไซน์กับพ่อป๋องชิมสิคะ
มันหวานอ่ะ
ให้ต้องให้พ่อป๋องชิมว่ารสชาติมันเหมือนสมัยตอนพ่อป๋องเด็กๆไหม
เออมันเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวนะเนื้อเมื่อก่อนมันแน่นกว่า
มันหวาน
หวานเหรอ สมัยแม่กุ้งเด็กมันไม่หวาน หวานนิดเดียว
มันหวานเพราะน้ำตาล
หวานนิดเดียวอ่ะดีไซน์ชิม
แล้วเนื้อมันเบา
พี่แก้วพี่
เนื้อมันไม่แน่น
<laughs> ดีไซน์ชิมค่ะว่าจะอร่อยหรือเปล่าคะ <laughs> จะดมทำไมก็ชิมไปเลยฮะเป็นไงคะอร่อยไหมคะ ไม่อร่อย
แต่ละคนไม่อร่อย
<laughs> งั้นก็โดนเขาหลอกดิโดน TikTok หลอกอะดิ TikTok โดนคนใน
ไป
TikTok หลอกนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราพักไปกินน้ำกินขนมกันเสร็จแล้วนะดีไซน์ก็มาถ่ายละครสั้นให้แม่เกดนะคะทุกคนกับพี่เกลลี่นะนู่นพี่เกลลี่อยู่ฝั่งนู้นนะคะรอเข้าฉาก <laughs> อ้าวพี่เกลลี่อยู่ไหนรอเข้าฉากอยู่นะรอแม่เกดให้จังหวะนะคะทุกคนเป็นละครคู่จิ้นพี่ใหม่กับพี่หยกนะคะดูได้ที่ช่องพี่เกลลี่นะคะแทมเดม <laughs> นี่นะทุกคนเข้าไปเข้าฉากแล้วทุกคน <laughs> ไหนดูสิคะมีน้ำอะไรบ้างเอ่ย ไหนเอาน้ำอะไรคะ โค้ก พี่อะไร
อุ้ยไข่
ไข่เหรอใช่เหรอไหนดูดิ อุ้ยเขาบอกไข่นกกระจอกเทศ ใบเท่าไหร่คะ ใบละสามร้อยห้าสิบ <laughs> อ่ะ อ๋อพี่เอาน้ำไหมคะ
มัน มันมีตัวอยู่ในนี้ไหมอ่ะ
ไม่มีพี่เอาน้ำอะไรอะเอาน้ำไหม ไข่นกกระจอกเทศใบละสามร้อยห้าสิบเอาไหมไปทอดไข่ดาวไหม
กินทั้งครอบครัว
เหนื่อยมากอ่ะปิดก่อนใครอะไรอีก นี่นะคะทุกคนวันนี้นะแม่กุ้งก็พาดีไซน์กับเกลลี่มาเที่ยวสวนทวีชนนะคะทุกคนพามาตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่แล้วนะวันนี้เหนื่อยมากนะคะทุกคนปั่นจักรยานกันทั้งวันเลยนะ และนี่นะคะตอนนี้เราก็จะแยกย้ายกันกลับแล้วนะคะทุกคนบ่ายสามแล้วนะไปะเดี๋ยวเรานัดเจอกันอีกทีวันไหนดี
วันอังคาร
อังคารใช่ไหมคะโอเคค่ะไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบายค่ะ